นะพี่รุธแบบไหน
โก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 อย่างเงี้ยโอ้โห ลูกป้ามามันก็ลกเล็กลกเล็ก
แต่วิจารณ์บอกไอ้เนี่ย
สวัสดีครับเจอกันอีก หนึ่งคลิปนะครับผม
ไม่เขาดีครับ
คลิปที่2นะครับ พี่น้องครับ ไปแล้ว ต้องหาคนมาขับรถให้นั่งครับผม
แมนเลยนะ
นะครับ ก็ จะไปตามนะครับ ไปตาม
ทำบุญ
หมายครูอ่างนะครับว่าจังสันนะครับ ผม รอเบิ้งครับ
ไปเบิ้งก่อน
แมนพ่อแมน ไปจวด ครับผม
ที่ผมบอกสั่งตัดเนาะซื้อผ้านี่มาตัดดีกว่า
อาจารย์เนกหน้าโคกหินแฮครับแล้วก็อาจารย์โบครับผมอาจารย์โบอาจารย์สายคล้องเฮานี่ ยุ่งหนาครับส่วนกันออกเข่าไม้ไหมครับผมพี่น้อง เข่าไม้ไหมตอนนี้ก็ เป็น
เกือบ3 โมงแล้ว
เกือบจะบ่าย 3แล้วครับผมน่าจะได้อีกสัก2ไม้นะครับ รอเบิ้งครับสิมีหมานบ่ได้มาเราต้องให้สุดครับพี่น้องครับ
ใดๆก็มาแล้ว
โอเคครับตามนะครับ ช่างหลังผมยังไม่เต็ม ครับต้องเติมให้เต็ม
โมโหอ่ะนกเจอนก2ตัว เดินทั้งป่า
แบบไหน
แบบไหนดิ คือไงง่องเนี่ย
ไงกลุ่มเลยพี่น้อง เห็นแต่ไงก็ว่านี่ ไป แบบไหนก็ไป
นี่แหละ ที่ไปก็โมไปนอนบ้าน
ครับผมพี่น้องครับ
นกเยอะไหม
เยอะครับเยอะเยอะเยอะ ไปนอนเฝ้าเช้าก็ใส่แต่เช้าเลยมีป่า
เข้ามาไม้คาลม
ป่าสับปะรดด้วย ที่พวกอาจารย์พี่เข้าไปกันแถวนั้น
ติดชายแดนดิ
ปะ
ชายแดนกับพม่านี่
ครับอีกคลิปหนึ่งเนาะอาจารย์คลองเนาะ อาจารย์สายคลองอาจารย์ป๊อกนะครับทีมงานปทุมธานี
อีกสัก2ไม้ครับ
อีก2ไม้นะห้อง
จบงานแข่งแล้วเขากลับมาต่ออีก2ไม้
บรรยากาศดีครับพี่น้องตีนเขาครับผม ตีนเขาเขาตีนโอ้โหทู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 จอมหยุดหน่อยไหมโอ้ทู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 
เนี่ยอาจารย์โบ้ถึงแต่มันเบียดได้นะเบียดวน
ป๊าสั่งลัง
มันเตียนแล้วไง
น่
าเล่นมากครับโอ้โห
นกตรงนี้ไม่ต้องกลัวหรอกอย่างน้อยก็
ไป เอาครับผมพี่น้องครับผม ขึ้นนกเซ็ตแล้วครับ โอ้ผมมีหม่องขึ้นนะพี่น้องมันเป็นทิวไผ่ครับผม เป็นตีนเขาแล้วก็ทิวไผ่ครับ โอ้ยได้ขึ้นอยู่ครับผม งาไผ่เนี่ยครับ ถือว่าเหมาะเลยครับผม ทั้งพุ่นเป็น สร้างลังครับผมพ่อหมอน จันมุนตีไปทั้งพี่ครับ ทั้งบุญ จันวิชัยครับผม จันบูจันปอบจันเนกนะครับ หมายนี่เป็นนกขลุ่มว่าท่านว่า นกขลุ่มเป็นวงกลมครับผม อันนี้เป็นพื้นที่เขาปลูกมันแล้วเขากู้แล้วครับ หมายบ่เหมาะครับผม บ่เหมาะบ่เหมาะเลย ใส่งาไผ่เนาะ เขาก็ขึ้นไว้เลยครับเขา เพราะว่ามันจะค่ำแล้ว ครับ เดินทั้งพุ่นไหม เขาลูกนั่นตีนเขาลูกนั่น ครับตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3กว่าครับผม บ่าย 3:20เกือบจะครึ่งแล้วล่ะครับ ฮะ เป็นไง รอเบิ่งครับผม ครับ บ่มีต้นน้อยๆอยู่ตีนนี่ ต้นน้อยๆจะต้นนะ โอ้ครับ ข้างหลังบ่คือพี่น้อง ต้องไปข้างหน้าครับข้างหลังเป็นติวไม้ไผ่ครับ ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเป็นป่าปามไป ย่าง เลยเนาะยอมแพ้แล้ว รถ เดี๋ยวผมไปใส่ป่าปามครับผม ข้างหลัง ป่าปาม ข้างขาม ลงมา โอ้ยางขามเขาต้น มาออกกำลังกายครับ ลดความดัน แต่ว่าคือเซาเถอะบุญ ขออยากไปขึ้นนกให้มันแล้วก่อนครับ เงียบเลยเนาะพ่อเนาะ
แต่มันสูดเนี่ยโอ้พอไกลๆเลยพอเลย
เออ นกขันตั้งแต่อยู่ไกลครับพี่น้อง ไป เอานกลงพาผู้เฒ่าไปรถแล้วครับ
นั่งรอ
พื้นที่มีหน่อยครับพี่น้องครับ พื้นที่มีหน่อย ไปพ่อไปเอานกลงซะ ไปรออยู่รถ โอ้เขามาไกลครับพี่น้องครับผมเขามาในหุบเขาเลย นะครับ พูนครับผม โอ้ยนก ไป เอานกลงครับผม ไม้ดีนะครับ แต่ว่าบ่มีค่อยมีต้นไทรอะครับพี่น้อง ที่แรกผมไปใส่พู้นตีนเขาฟังทั้งนั้นครับใส่ปลายไผ่มันเอ็นลงมาครับ ใหญ่ลงมานี่มาใส่ต้นปาล์มนี่มาเห็นพ่อหมอนอยู่นี่ครับ เสียงนกต่อหรือเสียงนกป่าวะพ่อ แปลว่าเสียงนกต่อเสียงสร้างรัง สร้างรังอยู่เทิงครับผม
มาเลยมา
ปะ
ติดอะไรมาเลย
โอ้ยฟังทั้งหมดครับ พ่อ ออกมาพี่ ออกมาพี่ เดี๋ยวจะไปเอานก โอ้บ่ขามครับผมนกบ่ขามเลย บ่ท่านบ่รู้จักแค้วมัน ยากครับผม ถ้าบ่รู้จักแค้วนกเฮามาใส่ซาวๆจังซี่ ยากสิได้โตครับผม เป็นประสบการณ์นะครับเนาะ เป็นประสบการณ์นะครับ ต้องขออย่างเดียวว่า นกต่อเฮามันเล่นได้หลายหม่องครับ เล่นในเมืองก็เล่นได้ เล่นสายไฟก็เล่นได้เล่นป่าภูเขาก็เล่นได้ นะครับ จอมยุทธน้อยทั้งพูนครับผม พูนครับผมข้ามมาแล้วพูนครับที่แรกอะ นี่ผมจอดรถไปนี่ครับโน่น แยกย้ายกันเนี่ยครับนี่ คือโซนนี้มันเป็นโซนวงกลมครับผม แต่ว่ามันจะค่ำแล้วล่ะมันข้ามไปบ่ได้ข้ามไปเขาทั้งลูกนั้นบ่ได้ ถ้ามาแต่เช้าอาจสิมีสิทธิ์ไปได้ครับ ฟังเหมือนคือเสียงคู่กันเนี่ย ฮะ บอกคือครับผม
ใครเอาเขานี่
ฮะ
ใครเอาเขานี่
หายแล้วพ่อนี่ นี่ครับ หักข้าวโพดไปต้มเด้อ
โอ้ยไปฮัก โอ้ตลก
นี่มันที่อาจารย์ป๊อป
ไหนอาจารย์ นกอาจารย์นกป่าสูงกันเนาะ
นี่นกที่นี่นกป่า
อ๋อ นก
เคยให้อาจารย์นี่เขาไปเล่นแล้วเขาที่แล้วเขาถามเขาที่ว่ามันเป็นเพราะอะไรอุบิเหตุอะไรไม่รู้ถามเขาดิ ถามอาจารย์นี่ครับ
มันเรียกเจ้าของ มันเรียกเจ้าของ
สองแต้มวันนี้ ไอ้หาสามแต้มนะพี่ว่าน่าจะรวมกันว่ะ
เข้าท่าไหม
ไอ้บองตี้แกบองตี้น่าจะรวมกัน พี่ว่า นะ สองแต้มไอ้อ้วนนั่นนะมันก็อยู่ข้างล่างเรามันได้สองแต้มได้ไงไอ้อ้วนดำพี่ว่าเอามาจด พี่ว่ามันมาจดครูกับแก๊งไอ้โจ้น่ะ ที่ว่าไอ้คนนั้นมันได้ ไอ้นั่นมันได้น่ะไอ้อ้วนนั่นน่ะ
อ่ะ ครับ
ที่จริงมันอยู่ข้างล่างเรา
นกผมเพิ่งขึ้นป่าวันนี้วันแรกเลย
ใช้ได้อยู่เห็นเล่นนี่เห็นเล่นนี่
ครับ ครับ
ผ่านนะนกตัวเนี้ย
ครับ
จริงอาจารย์นี่ใช้ได้นะนกจอตัวเนี้ย
นู่นนะพี่เนกอะไรเอามา
ใช้ได้อาจารย์นี่ตัวเนี้ย
พี่เน กเอามาจากบางค่า
บางค่า
นกตัวเนี้ยใช้ได้แล้วมันคูอ้างด้วย
ครับ
คูอ้างได้ยินอยู่พี่เอะใจแล้วพี่เลยย่องไปโอ้โหใส่เสื้อดำลายนี่โอ้ยอย่า ไม่งั้นละขี้เตะ เสียเหลี่ยมหมด
อ้าวครับผมเดี๋ยวรอ
มันต้องมาบ่อยๆ
ครับ
สายป่าเนี่ยวันหลังอาจารย์เนี่ยมาก็
ครับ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 
อาศัยมาก็เข้าเนี่ย ยิงลุก นกสายป่า
ไม่นกเราจะได้เก่งไง
ใช่
แต่ก็ประทับใจนะผมก็ประทับใจนะวันนี้วันแรก
สมมติว่าถ้าพวกเรามาต่อกันมันเราสามารถ
แล้วเอาข้าวมาทำกินส
ไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างแข่งอ่ะจะมาว่าพี่ไม่ดีนะอาจารย์นี่เพราะว่าพี่ก็ต้องการเอาแต้มเหมือนกันนะลุง
ครับใช่ใช่ครับ
หมายถึงว่าตรงนี้อาจารย์เนกมาลุงมาแล้วน้องคนนี้มาพวกมันจะมารอได้ยังไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมล่ะเพราะมันตั้งร้อยกว่าคนแล้วหรอกแต่ถ้ามาอย่างเงี้ยผมให้
ถูกต้อง
เออ
แทงเลย
เออ
อืม
ผมบอกเลยว่าเอาผมก็อยากเอาให้มันเอาให้ได้
ครับ
มันมีคารมอยู่ตัวนะตรงเนี้ย
ตรงนี้อ่ะ
คารมยังลูกผสมเลยอาจารย์เนกแต่นกป่า
อืม
ได้ไงมาอีกแล้วนะ
อืม
เป็นไงได้ไหม
เอาครับทีมงานเริ่มทยอยกลับมาแล้วครับพี่น้องครับผม
ชัวร์คารม
อืม
ตอนนี้เวลาอีพ่อเวลาจากโมงเหรอ4 โมงไปพ่อ
ธรรมดามันเย็นแล้ว มันเย็นแล้วอาจารย์
อืม
ถ้าเรามาช่วงเช้าดิ
มันเย็น เออ ได้
เอาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
นั่นน่ะ
อยากจะ
เห็นไหมเห็นไหม
พะเนียดทิ้งมากเลย
มันเป็น
นี่เห็นไหม
เป็นไร
โคตรคลม
นี่ตรงบนนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
เปลี่ยนเนาะ นี่ตรงนี้ที่เอาไปคูนะ กระโดดขึ้นเหยียบพะเนียดแล้วมันไม่ลั่น
อ๋อไม่ใช่คนนี้นะคนนี้นะครูอ้างตัวไหน
นกผมว่าแต่นกป่ามันเปลี่ยนดี
อืม
เห็นไอ้เสียงกลมมันจะเยี่ยมของพี่แล้วพี่เลยชักออก มันอย่างนี้แล้วเหื่อนมาแล้วพี่เห็นแล้วอ้าวทีแรกมันเล่นพักหนึ่งแล้วมันหยุดไปพักนึงใช่ไหม
มันไม่ใช่มันคือมันมี3ตัว
ใช่นกนะมันมี3ตัว
ไอตัวที่มันจะเหยียบผมมันมาจากมุมนี้วิ่งเข้าไป
อ๋อบินไปนู่น
อ่า
เสียงกลาง
เสียงกลาง
อ่า
มันมีไอ้นี่กระดุกกระดุก
โหโคตรเปลี่ยนผมว่า
มันเป็น
มีกระโลมอยู่ตัวนึงนะ
คาร
หาช่างมันเป็นยังไง
มดีที่สุดในนั้นเลย กระโดดเหยียบปั๊บมันไม่ลั่นพอ
โอ้
กระโดดออกแม่งลั่นโอ้โห
เนี่ยอาจารย์โบ อาจารย์โบ แบบของอาจารย์โบขาวอยู่แล้วเลยจริงๆ
เนอะ
ถ้าอาจารย์โบดิจะได้แล้วด้วยถ้าอาจารย์โบดิ
โคตรคารมเปลี่ยน
เป็นไงอาจารย์
เนี่ยผมบอก
คารมเท่ากันนี่เลยขาดอ่างอย่างเดียว
นกเป็นไง นกไปเมื่อกี้นี่เป็นไง
กูนี่อัดดึงดูมันบ่เข้าเนาะ
เออที่ผมยางมาตอนนั้น
อาจารย์เห็นปะ
ไม่อยากไป
ได้ยินแต่เสียงมันคู่
ผม
ผม
อัดกับ
เห็นแล้ว
ดึงดูเนี่ย
นกเจ้า
ผมได้ยินแล้วที
ดึงดู มัน
แมน
แรกมันอยู่กับผม
บ่ลงจากยอดไผ่
มันบินเข้าไปปุ๊บ
ครับ
มัน
จะเหยียบเลยทีแรกเถียงกันก่อนพัก
มาคู่กัน
ครับ
นึงคูอัดกันเปลี่ยนหมุน
มัน
โอกาสหน้าเฮา
กระโดดขึ้น
ต้องค่อยมาตาม
ของคู่ดึง
โอ้
เบิ่งใหม่
เอาแล้วเขาบ่ลงคือเขา
ยพันเนียดไม่ลั่น
ครับ
คือ
พอโดดมองกระโดดออกปุ๊บลั่น
มันบ่ว่าสนใจตัวเขาอ่ะมันก็เถียงกันอยู่
ครับ
ไอ้นี่ฝืด
สองตัวนั่นแหละ
ครับ
ตัวนี้กำลัง
นี่
อาจจะเต็มเลย
นี่
อาจารย์เนี่ย
ข้างล่างเนี่ย
อาจารย์โบ
ฝืด
เป็นอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมแบบของอาจารย์โบเนี่ยมันฟืดจริงเนี่ยมันจะไปลั่นได้ยังไงล่ะเนี่ยนก
อาจารย์แมม
อืม
แล้วเนี่ย
แต่เขาจะ
บลันดอกสัน
โอ้
เดี๋ยว
อืม
น้ำมัน
ไปแก้ใหม่
เสียของไหมเนี่ยมันงาน้ได้แล้วเนี่ย
โอ
คารมสุด
โคตรคารม
อารมณ์สุดยอด
ยอดใช่ไหม
สุดยอดเลย
เลยตัวเดียวกันนี่ฝังอยู่
โอ้ยบลัน
แล้วมันไม่ระแวงพะเนียดด้วยมันเข้ามา
นี่แหละพะเนียดใหม่ทำคอนมาอย่างเงี้ยมันต้องเนี่ย
ป๊อด
บลันดอกบลันดอก
มันจะไปลั่นได้ยังไงล่ะเนี่ย
อาจารย์โบอาจารย์ปูป๊อ
ไม่อะ
ตัวอีกาหมดแล้วรุ่นเนี่ยอาจารย์
ด
บลัน
มันฝืด
เห็นไหมเห็นไหมพี่บอกแล้วเห็นไหมใจเย็นเนี่ย
โอ้ย
ของอาจารย์โบ้นะก็จะได้แล้วไม่ได้
เป็นเด็กบลัน
มันอย่างเงี้ย เนี่ยมัน
เหยียบได้ก็บลัน
อ๋อ
พอมันก็กระโดดปุ๊บมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะไฟของผมมัน
ปั๊บ ไม่โดนตัวมันแต่มันไม่เข้าเลย
ปล่อยไว้ ปล่อยไว้เดี๋ยวมันตายไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ไหม
ใจเย็น อย่าไปนี่มัน
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาแก้มือใหม่
คารมโอ้โหคารมเท่าไอ้กุยเลย
แก้มือใหม่ครับแก้มือใหม่เฮา
ไม้นี่
คารมเท่ากันแก่ขาดอ่างแค่นั้นเอง
เออ
แก้มือใหม่
แต่ไอ้ตัวนี้เล่นดีเหมือนนะอาจารย์โบ้นี่ฟังอยู่
เอ้า
ใช่ไหม
จอมยุทธน้อยผมเป็น
ได้ยินอยู่
คารมไม่ต้องกอครับ
ไดคือบ่
จอมลูกน้อยน่า
ได้ยินอยู่
นกเข้ามัน
จะอยู่แถวนี้แหละ
อันนี้
หลุดยาก
บ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
มันป้าปะเนี่ย
ปากร้อยครับ
เห็นสาวบ่เนี่ยนี่
มันเป็นปากงวงช้างเลยนะ
แต่ว่าตัวนี้ไม่มีไผต่อตัวนี้
เห็นแต่เหมือนครูอ้างอยู่
อ่
อ๋อเหมือนครูอ้าง
ตัวนี้นกป้าอาจเต็มเลยเนี่ย
างสามคำ
อืม
แถวเนี่ย
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวพอละข้าวโพดมันแห้งเดี๋ยวเขาดูมันลงนะ
ผมนี่แม่งอยากจะ มีมีดสับเอาแค่กระโจมไปอย่างเดียวเลยกลับบ้าน
มันบลันดอกเห็นไหนก็บลันดอก
ไม้มันสดไง
เนี่ยมันฟืดตัวนี้
ไม่นี่มัน
ไอ้
โอ้โห
บ่ได้เกี่ยวกับว่าสวนต่อเจ้าของเฮ็ด
ชิดเกินไป
ต้องเฮ็ดออกเข้าบาเขามาอีกเราต้องบาเขามาอีก
ตัวนี้มันฟางมันเหนื่อยนะเนี่ย
ไม่รอบหน้าไม่เอาแล้วเอาที่เรา
เห็นไหม เห็นไหม
นี่สิแหละ
ใช้ประจำดีกว่า
งวดที่แล้วอาจารย์วิทย์มาตะข่ายไปรูไงพี่เลยบอกอาจารย์วิทย์เช็คตะคงตะข่ายดีนะโอ้โหพี่รุธถ้าพี่รุธไม่บอกไม่งั้นนกไอตัวแรกที่เหยียบลูด
โอ้
สูตรเดียวกันของอาจารย์แหม่มไง ใบที่ไปศรีสวัสดิ์ก็อย่างนี้แหละแข็งเป๊กอย่างนี้เลยใบ
นั่นแหละของอาจารย์แม่มันนั้นน่ะก็อย่างเงี้ย
มาพากันมาเทส
มาเช้าไม่เป็นมาเป็นแล้วมาเป็นตัวนกดีด้วยนะแล้วตัวกระเลกระลาดก็ไม่ดี
ไม่มัน ตามจริงอ่ะมันต้องเนี่ยมันต้องดึงออกมาอย่างเงี้ย
อ้าวอาจารย์โบ้ไอ้ YouTube เขาไม่ได้ให้โกงเหรอ
ใส่ผ้าคนละผืนครับผ้าคลุม
โอ้โห
อ๋อ
คนละผืน
งอนี่ออก
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้
ไม่ใช่หรอก
ยังไม่ทำ
เวลามันน้อยด้วยเรามา
โอ้ โหเซ็งไง
3 โมงกว่าแล้ว
โอ้ยกลัวจะปิด
มันเถียง
กลัวจะปิด
กันอยู่ตรงนั้นผมรอให้มันออกไปแล้วไปขึ้นพอเปลี่ยนต้นปุ๊บไม่เข้าใกล้เลย
เราก็ กลัวจะปิด
ทีแรกอะมันอยู่กับพี่นี่แหละ
เสียดาย ครับผม
เปลี่ยนใหม่ตัวเมื่อเช้าเลยเห็นไหม พี่เกียร์ใส่คนนี้เดี๋ยวน้ำยังไม่ได้ใส่กรงนะ
นกต่อบ้องตี้ นะครับ
เดี๋ยวจะเอากรงลูกไม้ใส่ให้มัน
อาจารย์รุดมันมีอะไรบ้างเนาะครับนกต่อ
ไม่มีอะไรหรอกอย่าใครอย่าไปเชื่อแต่สนับมงสนับปีก ต้อยเต้ยไม่ต้องอย่าไปเชื่อไม่จริงหรอก
เอาพี่
อืม
ดิน
ขอบคุณครับแล้วนี่ นกเลยมันไม่ที่ไหนถ้ารู้แล้ว
โอ้ลายอย่างสวยเลยครับผม นกบ้องตี้ นะครับ กินดิน กินมัน
มึงจะพูดโทรดวงแล้วก็หมกซับอีกแต่แม่มาเอาหมดเลย
นะพี่รุดแบบไหน
โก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 อย่างเงี้ยโอ้โห ลูกป้ามาก็ลกเล็กลกเล็กโอ้
มันทาแป้งด้วยนะพี่รุด ทาแป้งหน้าขาวมาเลยนะ
มาแล้วสิ
เดี๋ยวเขาได้ยิน
เดี๋ยวเดือนหน้าพาไปเดือนหน้าไปใส่สายคลอง
อยู่คนละกิ่งเลย
บ่ทันหลกปลาหลกปลาบ่ทันนะกู
ต้องหานี่แล้วนกบินมันลง
นี่นะจัด
ผมชอบจริงนะมันที่นี่ผมอยู่หัวหนูผมยังได้ยินเลยโอ้โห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 ไม่หยุดเลย
มันไม่กล้าลงมามัน นกต่ออย่างเงี้ยมันอยู่กิ่ง
เอื้อนทาแป้งพร้อมหมดละ
โอ้เสิร์ฟกันก็เอาไปใส่ เดือนหน้าไปใส่เดี๋ยวไปท่าสายคลอง ดีโดใส่ดีโดเอ้ยใส่ปินเตอร์อาจารย์ทุน
อืม
ตายมันจะเหยียบเอ้ยมันจะไอ้นี่แล้วนะมันบินลงไปบินขึ้นมาก่อน
ถ้าเป็นนกป่าไม่แน่
นั่นไงนั่นไงแวบๆอีกแล้ว
มันนอนอยู่อุ่มไอ้นั่นเนี่ย
มันเถียงนกมันสู่นกตัวนั้นไงเล่นมันก็เลยบ่กล้าเข้ากันไง
เออเอาไปยัง
เออ
ยังค่อยมาแก้มือไหมเฮา
ทีหลังมันยังได้รุ่น
เออ มันยังค่อยได้รุ่นโอ้ย
แม่พาถือว่ามาเที่ยวครับ
เออ
มาเที่ยวมาสนุกไม่ต้อง
เออ
อย่าไปหาอะไรมากมายกับการต่อนก
เราไปต่อสายไฟได้เยอะกว่านั้น
ใช่ใช่อาจารย์ อาจารย์พูดถูก
เอาครับผม
นี่เรามาดู
ครับ
มากินบรรยากาศ
นะครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ยกทีนึง
ตะวันลับฟ้า
ใช่ตอนนี้มันบินไป
พี่รุธพี่รุธอาจารย์รุธ
ผมไม่มีอ่าง
เขาเรียกเขาอะไรนะอาจารย์รุธ
ที่นี่เหรอ
ครับ
ไม่รู้หรอกแต่รู้แต่เขาเรียกปุ้ยกังอะ
โคตรเปลี่ยนโคตรดี
ห้วยกัง
ทีแรกผมใส่ตรงนู้นใช่ไหมมันมาคูไล่ตัวเมียหนี
ภูกุยกังนะครับข้ามไปทั้งพุ่นเป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วครับ พี่น้องครับ ข้ามไปทั้งพุ่นเป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ฮะ
เรียกปุ้ย
นะครับ
เห็นด้านเดี๋ยวหันเขาว่าด้านทหาร
แมนครับ บรรยากาศหุบเขาล้อมรอบครับผม
ยิ้มแล้วนกกระโดดขึ้นคอน
พี่ปล่อยอาจารย์วิชัยไปไหน
เอาครับผม
ไม่รู้
ยังไงก็
ไม่ไปกับพี่ไหม
เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องครับ ฝากติดตามนะครับ เหนื่อยล้ากันทุกคนแล้วนะครับ
เหนื่อยแล้วเต็ม
ทั้งอาจารย์สายคลอง นะครับ ไหลมาน้ำกัน
ลูกนั้นนะ
อาจารย์เนกนะครับเนาะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ
รอบหน้าเดี๋ยวว่า
สบายดีทุกถูทุกคนครับ
เปลี่ยนโปรไฟล์ดี
ไปครับผม
รอดเลยหนารถผมไปเนาะ
ผมก็อยู่แถวนี้ละ
เลยแม่